กลับเข้าสู่ช่วง Market Talk นะคะ ช่วงนี้ใครที่อยากมี เอว ยี่สิบสี่ นะคะ ไขมันลดลงนะคะ รวมถึงยังสามารถคงความอร่อยความหวานสำหรับคนที่ผู้อยากทานขนมอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่อยากอ้วนนะคะ ต้องมาที่ช่วง Market Talk ช่วงนี้นะคะ กับทางด้านนะคะ พี่ธีชยาอุดมเฉลิมธีรเดชนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้เนี่ยนะคะแบบอยากจะกอดแบบว่า
<chuckles>
ออกแบบมาเพื่อดิฉันเลยนะแบบว่า
ใช่ <chuckles>
ที่เป็นคนชอบทานขนมหวานแต่ก็กลัวอ้วนนะคะเป็นวอฟเฟิลนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
แบบใหม่ล่าสุดนวนวัตกรรมที่เขาบอกว่าอร่อยได้โดยไม่มีน้ำตาล เอ๊ะมันเป็นยังไงเอ่ยที่มาที่ไป
ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องบอกอย่างงี้ค่ะว่า อยากจะพาย้อนกลับมานะคะ เมื่อ เจ็ดปีก่อนเนี่ย
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยได้มีเพื่อนเป็นเกษตรกรอะนะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ เหมือนกับว่าทำขนมอะค่ะ ที่ต้องการอยากให้ผู้บริโภคอะค่ะ
ค่ะ
คนที่แพ้แป้งสาลี ที่แพ้กลูเตนอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่แบบไม่มี เอ่อ เรียกว่าทานน้ำตาลไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะทาน
ค่ะ
ทานขนมไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างงี้
ไม่มีความสุขนะ
โอ้ไม่มีความสุขเลยแล้วก็แบบเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แบบ
โอ้
เอ่อ เสี่ยงต่อโรคพวก เอ็น ซี ดี อะค่ะ โรคแบบที่เป็นเพราะว่าพฤติกรรมการกินของเราเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้กินขนม ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่า
อืม
ถ้างั้นเนี่ยเราจะเอาข้าวกล้องอะค่ะ ที่เป็นในส่วนของจมูกข้าวที่มีประโยชน์อะค่ะ
โอ้ วิตามินเพียบเลยนะ
ใช่ เพราะว่ามันเกิดจากการขัดสี แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยมันยังมีคุณค่าที่ดีมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอาตัวเนี้ยค่ะมาทดแทนแป้งสาลี
ค่ะ
อ่า แล้วก็ผลิตขนมขึ้นมาเป็นวอฟเฟิลแผ่นกรอบอะค่ะ ที่ เอ่อ ใช้ข้าวกล้องอะค่ะ ในเป็น เอ่อ ในส่วนของวัตถุดิบหลัก
ค่ะ
ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ข้าวนี่มันยังแบบเบเบไปค่ะคุณผู้ชม
อืม
ไอ้ความหวานเนี่ยถ้าเป็นแป้ง
อืม
กินแป้งเปล่าๆนี่มันก็คงจะไม่อร่อย
อืม
เอ๊ะความหวานทำยังไงที่ผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยทานได้โดยที่ไม่ให้ก่อให้เกิดอินซูลินในร่างกายเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยเออ
อ๋อ นี่ค่ะ เราก็เลยตอบโจทย์นะคะ
นี่เลย
การแก้ปัญหาของแต่ละคนที่ต้องการไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างตัวที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องเบาหวานใช่ไหมคะตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราใช้เป็นในส่วนของหญ้าหวานค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือโซเดียม
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นกัน
โอ้โห ไม่ได้กลายเป็นไฮโซนะคะ
ไม่ <chuckles>
ไฮโซเดียมนี่ไม่ได้แล้วนะ
No ค่ะ No ใช่เพราะว่าไตเราทำงานหนักเนอะในการบริโภคอาหารแต่ละอย่าง
เออ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ไตเราเนี่ยแข็งแรง เราจะได้แบบอืม
และอย่าลืมนะเวลาเรากินขนมหวานเราไม่ได้กินแค่คำเดียวนะคะ
อืม
เรากินแบบหยุดไม่ได้ด้วยนะ
<chuckles>
<laughs> ฉะนั้นเนี่ย
ใช่
โอ้โหบอกว่าต้องขอกอดทีนึงเลยนะคะที่แบบผลิตอย่างนี้มาให้คุณผู้ชมและที่ท่านได้แบบว่า
ๆ ๆ <chuckles> จริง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 
enjoy eating ได้อย่างแบบเออมีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เลยเป็นสูตรสูตรสูตรหญ้าหวาน
ใช่ เป็นตัวนี้เลยค่ะก็แบบว่าอร่อยแบบไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ จะเป็นแบบเพียง
นะคะ
เจ็ดสิบ แคลเท่านั้น
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ่อ โซเดียมนะคะ แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลด้วย
นะคะอันนี้เนี่ยเราทานได้อย่างสบายใจเลย
อา ใช่ค่ะ
อ่ะและอีกสูตรหนึ่งนะคะที่บอกว่า
ค่ะ อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสำหรับคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าต้องการให้ลดน้ำตาลลง จะเป็นดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เป็นในส่วนของน้ำตาลดอกมะพร้าว
อ่ะ แบบหวานน้อย
ช หวานน้อยค่ะก็จะเป็นกลุ่มนี้
หวานน้อยแบบสีอะไรเอ่ยสีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ กลุ่มนี้ก็จะมีเป็นผลไม้นะคะ ทั้งหมดสี่
อ๋อ
รสชาติ ก็คือเราจะให้ความหวานจากดอกมะพร้าว
ค่ะ
แล้วก็ความอร่อยหอมหวานเนี่ยจากผลไม้ไทย
ค่ะ โอ้โหนี่ก็คือช่วยเหลือเกษตรกรด้วยไปคัดวัตถุดิบ่
อืม ใช
ก็คือผลไม้ตามฤดูกาลของประเทศด้วยนะคะ
ถูกใช่ค่ะ แล้วก็ตัวเราเองอะค่ะ เรามาจากสมุทรสาคร แล้วเราก็ใช้เนี่ยมะพร้าวในส่วนของบ้านแพ้วอะนะคะที่เป็นมะพร้าวที่ได้
อืม ค่ะ
จี ไอ นะคะหรือว่าเป็น
ค่ะ
เอ่อ เขาเรียก เอ่อ ได้ภูมิศาสตร์อะค่ะมะพร้าวบ้านแพ้วเนี่ยจะพิเศษ
ค่ะ
ก็คือเขาจะมีความเหนียวนะคะ นุ่ม แล้วก็มีความหอมเหมือนใบเตย
ค่ะ
ใช่ ที่ไม่เหมือนใครอะค่ะ
นะคะก็คือ
อืม
พอมาแบบลงตัวกับขนมสูตรวาฟเฟิลเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบคนทานไม่เป็นทุกข์คนทานทานแล้วยังมีความสุข
ใช่ๆใช่ๆ ๆ ใช่ค่ะ
อ่ะขอลองชิมดูหน่อยเลยเอาแบบไหนคะสีอะไรดีที่อยากจะแนะนำ
โอ้ได้เลยค่ะ เอาแบบนี้ไหมคะ เห็นว่าควบคุมน้ำตาล
มะพร้าวไหม คิดว่าแบบอยากได้แบบอร่อยก่อนนะคะ
<chuckles> อา ได้ค่ะถ้า
<laughs> ดิฉันต้องเลือกอะไรที่เป็นอร่อยก่อนเอามะพร้าวดีกว่ามะพร้าวนะ
ถ้าอย่างงี้ก็จะมีเป็นเอ่อ มะพร้าว มะพร้าว โทษนะคะนี่อันแรกเลย
นี่มะพร้าวอันแรกเลยนี่มะพร้าวบ้านแพ้ต้องกินจีไอก่อน
อันแรกเลยมะพร้าวบ้าน <chuckles> ใช่เลย
นะคะรส original ของเรานี่จะอร่อยแค่ไหน
ฮะ เดี๋ยวนะ
นี่ที่สำคัญก็คือว่าไม่มีโซเดียมด้วยแล้วก็ใช้แป้งที่มีจมูกข้าวนะคะก็จะทำให้เกิดได้รับวิตามินและแร่ธาตุอย่างครบถ้วนด้วยนะคะบางทีเนี่ย
ดิฉัน ยังฉีกไม่ออก
เด็กๆก็ทานได้นะคะเด็กๆเดี๋ยวให้ทีมงานหากรรไกรให้นะคะ
ใช่ๆ ๆต้องหากรรไกรให้แล้วค่ะ
นี่ดิฉันก็คิดว่าให้ดิฉันไปปีนต้นมะพร้าวเอามะพร้าวมาทำขนมง่ายกว่าปัวปอกอันนี้นะคะคุณผู้ชมฉีกไม่ออกนะคะ
<chuckles> ค่ะ ฉีกไม่ออก
นี่นี่ นี่อันนี้คือน่าจะเก็บไว้ได้นานเนาะคือถ้าอย่างนี้เนี่ยเก็บไว้เป็นปีเลย
ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบซองหนาค่ะ แล้วก็สามารถที่อยู่ได้เป็นปี
ความชื้นจะไม่เข้าไม่ได้เลยนะคะนี่คุณผู้ชมนี่นี่
อ่าเดี๋ยวให้ทีมทั้งสองอย่างเลย
ความชื้นเข้าไปเดี๋ยวทีมงานให้ให้สปาต้าดิฉันมาแล้วนะคะอันหนึ่งนะคะนี่
<chuckles>
มาเลย
อา ได้เลย
ตัดอย่างไรไม่ให้โดนนิ้วตัวเองนะคะ
ๆใช่ค่ะก็ถ้าเป็นตัวเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะ
ก็จะเป็นความหวานจากดอกมะพร้าวนะคะ
นี่
แล้วก็
อ๋อนี่
ใช่แล้ว
ฟอยล์เป็นอย่างดีเลยนะคะหนามากแพคเกจจิ้งดีงาม
ใช่ค่ะแล้วก็ ถูกค่ะ ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่นนะคะ
อ๋อ
ใช
เป็นสีวัฟเฟิลคุณผู้ชมนี่
่ อันนี้ก็จะเป็นโซเดียม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นกัน
โซเดียม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รสมะพร้าวใช้ความหอมของเอ่อน้ำมะพร้าวและเนื้อมะพร้าวที่เป็น
อือฮึๆ
ไอ จี จากบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะชิมดูเลยนะคะหืมกรอบอะไรอืมอืม
ใช่ค่ะ กรอบ
คุณผู้ชมกรอบมากเลยอร่อย
อือฮึ
อืม
หอมมะพร้าวด้วยใช่ไหมืคะแบบหอมจากถุงออกมาเลยค่ะ
อ ม
ก็จะหอม
อืมกินแล้วหยุดไม่ได้จริงๆนะคะอย่างเงี้ยอืม
ใช่ค่ะก็จะแบบเบา ๆ ลืมไปเลยอะค่ะ จากเคยที่แบบทาน เอ่อ ตัวที่เป็นวาฟเฟิลที่แบบหอม ๆ เนย ๆเลี่ยน ๆ มัน ๆอะค่ะ
อืม
ตัวเนี้ยมันจะเบา ๆ light ๆ กินได้ตลอดจนแบบหมดซองก็ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไร
ทำไมมีกลิ่นเนยอะคะมันมีความหอมเนย
อืม น่าจะเป็นมะพร้าวกับกะทิค่ะ
อ๋อ
อา พอ matching กันมันก็จะเกิดกลิ่นใหม่
จะมีความคล้ายๆน้องๆทองม้วนแต่จะมีความหอมมันกว่า
อาใช่ค่ะ อา เบาๆ
อืมแล้วก็ไม่หวาน
ใช่ค่ะ จะไม่หวาน
ใครที่ไม่ชอบหวานอันนี้คือคนที่ชอบหวานเนาะเดี๋ยวไม่หวานทานได้เลยนะคะกรอบอร่อยมากเลย
อือฮึๆ ใช่ค่ะ
ลองรสอื่นกันบ้างดีกว่า
อาได้ค่ะ
รสแบบอันแรกนี่คืออันไหนคะ
อันนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นมะพร้าวเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ตัวนี้จะไม่มีน้ำตาล
อ่ะ
อันนี้ฉีกได้แล้วค่ะ
ฉีกได้แล้วนะเอาแบบที่แบบฉีกง่ายกับแบบ
<chuckles> อันนี้ค่ะ ฉีกค่ะ
นี่นะคะแบบนี้
โอเค
ไม่มีน้ำตาลเลย
ไม่มีน้ำตาลเลยค่ะ จะเป็นความหวานจากหญ้าหวาน
ทำไมแผ่นแป้งมันไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบบมีตารางตารางด้วย
อันนี้ก็มีตารางค่ะ แต่อาจจะมองไม่เห็น
อืมมองไม่เห็นอ่ะแผ่นเล็กกว่านะคะอันนี้เล็กกว่านิดนึง
อา ใช่ค่ะ
อ่ะลองชิมดูนะคะว่ากรอบแค่ไหน
ก็จะ อือฮึ
อือหือฟังเสียงคุณผู้ชม
ฟังเสียง
อือหือ
โอ้โฮ ฉันยืนใกล้ ๆ ฉันก็ได้กลิ่นมะพร้าวออกมาด้วย
อื ม
<chuckles>
อันนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนะ มีความเหมือนข้าวเหมือนเหมือนเหมือนข้าวอบ
ใช่ค่ะ อืม อืม
อื
ๆ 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 ใช่ค่ะ
ม
สามารถที่กินกับ เอ่อ เทนมเข้าไปบริโภคเป็นชามเลยก็ได้ หรือว่า
อ๋อเป็นเป็นเหมือนมันเป็นเป็นเหมือนอาหารเช้าอื่
เป็นแบบอาหารเช้าใช
ม
สำหรับแบบบางที เอ่อ เราเดินทางไป เราก็ไม่อยากได้แบบแคลอรีสูงมากนัก เงี้ยค่ะ matching กันรวมกันนี้ เจ็ดสิบ นมอีกสัก ร้อยหนึ่ง แค่ ร้อยเจ็ดสิบ เดินไม่กี่ก้าวก็ slim
อืม อันนี้คือเป็นแผ่นเป็นแผ่นขนาดพอทานแล้วเด็กๆก็ทานได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรือว่าผู้สูงอายุที่แบบต้องการสารอาหารที่ครบถ้วนก็สามารถเลือกทานตัวนี้ได้เพราะว่าหวานน้อยดีต่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนด้านนู้นเป็นอะไรคะเป็นโกโก้เหรอคะเป็นถั่ว
อาตัวนี้จะเป็น เอ่อ สูตร Keto นะคะ จะเป็นวาฟเฟิลที่ทำมาจากอัลมอนด์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เราจะใช้ในส่วนของโกโก้ nib อะค่ะ
ค่ะ
ให้ เอ่อ พวกแร่ธาตุ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใน ในส่วนของ คือโกโก้ nib อะมันเป็นโกโก้ที่แบบว่ายังมีวิตามินอยู่อะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผง cacao แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้แบบประโยชน์ต่าง
อืม
ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือมี Flavonoid นะคะ ทำให้เราชะลอวัย
โอ้โหนะคะ ต้องรีบชิมเลยค่ะ
อา
นั้นหยิบมาชิมก่อนเลยนะคะนี่เลยเอาแบบ
ได้เลยค่ะนี่ ๆ ๆ ๆ ค่ะ
เป็นโกโก้แล้วก็อัลมอนด์นี่เหมาะสำหรับสูตรคีโต
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คีโตก็ทานได้ทำไมการบรรจุภัณฑ์ต้องแตกต่างกันด้วยอะคะ
ทานได้
อันนี้เป็นแบบเปิดให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่านี
<chuckles> อันนี้นะคะ
่
ถ้าเราเปิดเป็นคนแรกนะคะเราก็จะแบบโป๊ะออกมาเลยค่ะ
อ่า
อันนี้นะคะแล้วก็เปิดได้เลย
นี่ เออ เป็นแบบเหมือนเหมือนช็อกโกแลตเลยอะเหมือนแบบ
นี่ค่ะ ใช่
เหมือนแบบบราวนี่อืม
ก็จะเป็นแบบเข้ม ๆแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการขนมโปรตีนนะคะ ตัวนี้จะเป็นโปรตีนสูง
ค่ะ นี่นะคะ
อืม หอมอีกแล้ว <chuckles>
อืมอร่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสินค้า Vegan นะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์ ทานได้ทั้งหมด
ไม่หวานเลยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
สองอันนี้ที่ชิมไปหวานกว่า อันนี้ไม่มีความหวานเลย
อาใช่ค่ะ ใช่ ก็จะมีความหวานจากหญ้าหวานเบา ๆ สำหรับคนที่แบบ เอ่อ ควบคุม เอ่อ แป้ง ควบคุมน้ำตาล
อืม จะหนากว่านิดนึงกับแบบเดิม
ใช่ค่ะ ๆ ก็จะเหมือนเราได้กิน
ความมันในการรับประทานเนี่ยคือจะสู้สองอันนี้ไม่ได้เพราะมันจะกรอบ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 แต่อันนี้จะมีความเหมือนเหมือนเรากินบราวนี่เหมือนเรากินขนมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยนะคะโหเหมาะกับการทานกาแฟตอนเช้ามากๆเลยอ่ะมาบอกถึงราคานะคะค่าตัวน้องๆน้องอันนี้เป็นน้องน้องน้องช็อกโกแลตบราวนี่นี่ขายเท่าไหร่คะ
อือๆๆ อาใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้จะมี สอง ขนาดนะคะ ขนาดนี้คือ
ค่ะ
แปดสิบเก้า บาท สี่สิบห้า กรัมนะคะ
อืม
แล้วก็ขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ
อื
ตัวนี้จะหนึ่งร้อย
ม
กรัม ถ้าเปรียบเทียบก็คือกระปุกเนี้ยค่ะ เท่ากับอันเนี้ย
สองอันอืม
อันครึ่ง
อืมเท่าไหร่นะคะอันนี้
ประมาณอันครึ่ง อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะ
อันนี้นะคะ
อันนี้ แปดสิบเก้า บาท อุ๊ย โทษทีค่ะสองอันครึ่ง
อืมอืม เอาสองอันครึ่งโอ้โหสองเท่าเลย
<laughs> อุ๊ยฉันพูดผิด สองอันครึ่ง ใช่ค่ะ
ราคาราคาวันนี้โปรโมชั่นเหลือเท่าไหร่
วันนี้โพรโมชันแรงมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ กระปุกใหญ่ สอง กระปุกนะคะ เหลือ สามร้อย บาท แล้วก็พิเศษยังฟรีกระปุกเล็กอีก หนึ่ง กระปุก
โอ้โห
ก็จะเหมือนแค่ สามร้อย บาท
สองกระปุกสามร้อยบาทนะคะแถมฟรีนี่แบบนี้คู่นี้เลยนะถืออย่างนี้เลย
ใช่ นี่แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะแล้วก็แถมอันนี้อีกอันหนึ่งค่ะ อย่างงี้
นี่นะคะนี่ติดต่อได้เลยนะคะ
อา ใช่ค่ะ
ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างของหน้าจอนะคะ ติดได้เลยนะคะ นี่หมายเลขหรือบอกบอกศูนย์หกหนึ่งห้า
ใช่ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเก้าสาม หกสามห้าหก ค่ะ
สามร้อยแบบแบบนี้นะอันนี้แบบแรกก่อนอ่าแบบที่หนึ่งก่อนอ่า
ใช่แบบนี้แบบนี้ก่อนนะคะแบบที่ หนึ่ง
อ่ามาแบบที่ดิฉันฉันเมื่อสักครู่แบบนี้อืม
ค่ะ อา อันนี้นะคะถ้า ถ้า สอง ตัวเนี้ยค่ะจะรวมกันได้ สอง ตัวนี้คือถุงละ สามสิบ บาท แต่วันเนี้ยค่ะมา
สองหรือสามตัวนี้
นี่เลยค่ะ หมดนี่เลยค่ะตรงนี้จะมีสี่รส
อ๋อที่เป็นซอง
ใช่ค่ะ จะมีมะพร้าว กล้วย อ่า สตรอเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มี เอ่อ
มะม่วงเออขอลองชิมมะม่วงจะมีความเปรี้ยวไหมอยากลองชิมดู
มะม่วงใช่ ลองชิมดูเลยค่ะอา
อ่าใช้สปาต้านะคะที่ทีมงานให้ดิฉันมา
ใช่ถ้าตัวเนี้ย <chuckles> อันเนี้ยค่ะจะถุงละ สามสิบ บาท แต่วันเนี้ยค่ะจัดโปร
ค่ะ
แปด ซอง สองร้อย บาทค่ะ ก็จะเหลือ
หอมอันนี้ก็มีหอมเปรี้ยวๆน่าจะอร่อยเนาะอืมอันนี้แบบมะม่วงนะคุณผู้ชมมะม่วงน้องมะม่วงวาฟเฟิลมะม่วง
ใช่ๆๆ ใช่ ใช่ค่ะ
อืมอร่อย
ใช่ก็จะไม่แต่งสีแต่งกลิ่นเหมือนกัน
เหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้เลยอ่ะ
น้ำดอกไม้ค่ะ ใช่ แล้วก็
อืม
mix กับ เอ่อ ตัวมะม่วง น้ำดอกไม้กับตัว เอ่อ มหาชนก <laughs> ใช่ค่ะ
โอ้โหเขาแอบใช้ของที่หรูหราหมาเห่าไฮโซนะคะ
ๆ
กล้วยบ้านลาดหรือเปล่าคะเนี่ยเราดูกล้วยหน่อย
เป็นกล้วยประทุมค่ะเป็นกล้วยหอมทองค่ะ
เอากล้วยประทุมนะคะ หอมทอง
อันนี้ก็จะแบบ
ใช้วัตถุดิบที่ดีๆหมดเลยนะช่วยเหลือเกษตรกรหมดเลยโอ้โหดิฉันชิมทั้งสี่รสชาติจะได้รู้ว่าอันไหนอร่อย
แน่นอนค่ะ ใช่ เพราะว่าเราต้องการแบบยกให้สินค้าท้องถิ่นอะค่ะไปสู่สากล
อ๋อเป็นการช่วยเหลือที่แบบตรงคอนเซ็ปต์ของ Bitkub เลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
สีจะไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมกล้วยจะมีความสีสีสีจะเข้มกว่าอ่าอันนี้กล้วย
ไม่เหมือนค่ะ ใช่ค่ะ อืม
อันนี้มะม่วงนะคะนี่จะสีจะไม่เหมือนกันให้เปรียบเทียบกันดูเลยใครที่ชอบทานกล้วยนะคะเดี๋ยวจะมาบอกว่ารสชาติกล้วยเป็นอย่างไรแต่ความหอมนี่คือหอมกล้วยจริงๆ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ <chuckles> ก็จะเป็นตามสีผลิตืภัณฑ์เลยค่ะ
อืม อ ม อืมมีความกล้วยจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ <chuckles>
เดี๋ยวจะบอกว่าอธิบายยังไงดีอ่ะคล้ายๆแบบนมกล้วยอ่ะ
อ้อ อะฮะๆอา
หรือเปล่าคะเออจะมีความเหมือนนมกล้วย
ๆคล้ายๆคล้าย
นมกล้วยเคลือบบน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 แผ่นแป้งอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันเนี้ยแต่คือได้สุขภาพด้วยเพราะว่า
ๆอืมๆ อือ ฮึ ๆ ใช่ ๆ ๆ
วิตามินและก็แร่ธาตุเนี่ยเต็มที่นี่แบบกล้วยนะคะอ่า
ใช่ ใช่แล้วเราก็ได้แบบพวกกาบา
อร่อย
จากจมูกข้าวกล้องด้วย
อืมอ่ะเมื่อกี้ชิมกล้วยนะคะอันนี้สับปะรด
อือฮึ โอ้ไม่ใช่ค่ะมะม่วงค่ะ <chuckles> มะพร้าว
เอ้ยไม่พูดผิดค่ะมะม่วงกับมะพร้าวเดี๋ยวเปรียบเทียบดูอ่ะ
ใช่
สีจะต่างกันเหมือนกันนะคะ
ต่างกันเหมือนกัน
น้ำม่วงจะมีความอ่อนกว่าอ่าอันนี้แบบอีกนิดนึงนี่นี่ก็จะคล้ายๆกันถ้าดูจากหน้าจอแต่เมื่อกี้ชิมให้ดูแล้วแต่ชิมให้ดูอีก
ใช่ อือฮึ
<laughs> ค่ะอืมถ้าบอกว่าชอบชอบกล้วยกับสับปะรดเอ้ยพูดผิดอ่ามองเป็นสับปะรดทุกทีเลยมะม่วง
<chuckles> อือฮึ มะม่วงกับกล้วย
ชอบสองอันนี้เพราะมีความหอม
อะฮะ ๆค่ะ
แล้วก็หวานน้อย
อะฮะ
อ่ะชอบนะคะแล้วก็อันนี้ก็ชอบเหมือนกันนี่อันนี้อันนี้รู้สึกว่ากินเพลินดีอันนี้ก็ชอบเหมือนกันคุณผู้ชมอันนี้โปรมีสี่รสชาติขายยังไงเอ่ย
อือ ฮึ ๆค่ะ ก็ตัวนี้นะคะคือ
ซื้อ คะได้ไหม
คละได้ค่ะ ปกติ สามสิบ วันนี้ แปด ซอง สองร้อย ค่ะ แล้วก็ส่งฟรีด้วย
แปดซองสองร้อยโอ้โหส่งฟรีด้วย
ใช่ค่ะ
เพื่อสุขภาพนะคะคุณผู้ชมสั่งได้เลยนะคะที่ศูนย์หกหนึ่ง
ใช่
ห้าเก้าสาม
เก้าสามหก สามห้าหก
ห้าหก นะคะสั่งได้เลย
ลองชิมตัวนี้ไหมคะ
อันไหนอีกคะตัวไหนอีก
อันนี้เป็นหมูแผ่นกรอบจากพืชค่ะ
อ๋อ อ๋อลืมไปนึกว่าแบบเอ๊ะแบบนี้ทีมงานบอกว่าสินค้ามีสองประเภทนึกว่ามีแบบ
อา นี
แบบแบบ
่ อันนี้นะคะจะเป็นหมูแผ่นกรอบนะคะที่เสริม พรีไบโอติกช่วยเสริมระบบการย่อยนะคะ
ค่ะ
เพิ่มกากใยให้เราขับถ่ายสบายขึ้น
โอ้โหนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะคะวันนี้
อาเดี๋ยวชิมให้ชิม
เติมจุลินทรีย์ที่ดีให้กับลำไส้ของคุณด้วยพรีไบโอติกนะคะอ่า
ใช่ ค่ะจะเป็นหมูแผ่นที่ไม่ใช่หมูแผ่นนะคะ เราทำมาจากไฟเบอร์ของมะพร้าว
ไฟเบอร์ของมะพร้าวแต่หน้าตามาดูหน้าตากันก่อนแกะออกมาจากซองหน้าตานะคะ
ใช่ ในหน้าตาค่ะหมูแผ่นไหมคะ?
เหมือนเหมือนเลยค่ะเหมือนมากความหอมเอ้ยก็คล้ายๆนะ
คล้าย
เออมีกลิ่นแบบเออมีกลิ่นเหมือนเหมือนเหมือนเบคอนกรอบอ่า
ๆอาใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาดูความกรอบพิสูจน์ความกรอบห่อนี้นะให้คุณผู้ชมนี้เลยค่ะอืมอืมเหมือนของจริงเลยอะ
อา เหมือนไหมคะ?
ทำจากอะไรเหมือนมากเลย
ทำจากไฟเบอร์มะพร้าว ทำจากอินูลินนะคะ เป็นไฟเบอร์เช่นกัน แล้วก็ที่สำคัญคือมีโปรตีนจากถั่วลันเตาสีทองที่เป็นโปรตีนเข้มข้นน่ะค่ะ
อืม อืม
หนึ่งซองเนี่ยค่ะ เหมือนทานไข่ไก่ สอง ฟอง สิบสี่ กรัมโปรตีนเลยทีเดียว
สรุปแล้วนะคะหน้าร้านที่ผ่านมาชอบอันนี้ที่สุด <laughs> จริงๆแล้วชิมมันสุดท้าย
อา
ชอบอันนี้มากที่สุดราคาขายเท่าไหร่คะ
อันนี้ หกสิบเก้า บาทนะคะ แต่วันนี้มีโปรค่ะ สี่ ซองเนี่ย สองร้อย
สี่ซองสองร้อยอ่ะเซตแบบซองเนี่ยนะคะขายเซตละสองร้อยนะคะส่งฟรี
ใช่แล้วค่ะใช
จากราคาปกตินี่ก็แพงกว่าสองร้อยอยู่แล้วนะคะ
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาใครจะซื้อไปบริจาคน้ำท่วมก็ได้นะเพื่อให้พี่ๆน้องที่ประสบอุทกภัยเนี่ยสามารถที่จะอิ่มได้นานนะคะอ่าก็ชวนกันแบบว่าซื้อไปให้คนที่คุณรักก็ได้ให้เป็นของฝากปีใหม่ก็ได้กับโปรนี้นะคะก็คือผ่านทางรายการเท่านั้นนะคะวันนี้
แล้วก็ <chuckles> ได้ค่ะได้ ใช่ค่ะ
เซตนี้นะคะสี่ซองสองร้อยเซตนี้ก็เช่นเดียวกันสี่ซองแปดซองสองร้อยนะคะแล้วก็เซตนี้สามกระปุก
แปดซองค่ะ กระปุก สามร้อย
สามร้อยก็คือสองใหญ่แล้วก็อันนี้หนึ่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากไว้นิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้กองทัพบกโดยททบห้าร่วมใจช่วยน้ำท่วมขอเชิญร่วมกันบริจาคสิ่งของหรือบริจาคเป็นเงินมาได้นะคะตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะเพื่อเป็นการช่วยแบ่งปันน้ำใจนะคะบรรเทาทุกข์สำหรับคนไทยพี่น้องคนไทยด้วยกันที่ประสบอุทกภัยอยู่นะคะช่วยกันได้เลยนะคะหมดเวลาแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวฉันจะขอเหมาสินค้าของพี่เขาก่อนนะคะเพราะดิฉันจากเอลยี่สิบสี่ตลอดเวลานะคะก็จะขอไปเอามือถือไปกดสั่งซื้อก่อนนะคะเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวโปรนี้มันจะหมดนะคะเพราะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคุณพี่มากๆเลยนะคะที่นำสินค้าดีๆจากสมุทรสาครมาฝากคุณผู้ชมนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอเจอกันใหม่นะคะกับรายการ Talk Together ช่วงเวลานี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ